สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับลุงตุ้มดึกดำบรรพ์เรื่องของจินตคณิตเดินทางมาถึงเทปที่ 4 แล้ววันนี้ผมเพิ่มเติมในสูตรการบวกด้วยลูกคิดตอนที่ 2 นะครับสูตรในการบวกเพิ่มเติมทำให้เราใช้ลูกคิดในการบวกได้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะครับต้องอาศัยหลักการทางคณิตศาสตร์คุณสมบัติการเท่ากันของจำนวนมาใช้สูตรเพิ่มเติมนะครับมีดังต่อไปนี้ครับบวก4เท่ากับบวก5ลบ1บวก3เท่ากับบวก5ลบ2บวก2เท่ากับบวก5ลบ3บวก1เท่ากับบวก5ลบ4บวก9เท่ากับบวก4ลบ5บวก10บวก8เท่ากับบวก3ลบ5บวก10บวก7เท่ากับบวก2ลบ5บวก10บวก6เท่ากับบวก1ลบ5บวก10ผมยกตัวอย่างการนำสูตรไปใช้สักข้อหนึ่งนะครับการบวกด้วย4โดยการแทนบวก4ด้วยบวก5ลบ1ตัวอย่างเช่น3บวก4เท่ากับ3บวก5ลบ1เราเพิ่ม3ที่หลักหน่วยแล้วเราจะเพิ่มอีก4นะครับในแถวเดียวกันนี้เราต้องบวก5แล้วลบ1ในหลักหน่วยนะครับผมและนอกจากนี้ก็ยังมีสูตรในการลบเพิ่มเติมก็อาศัยหลักการทางคณิตศาสตร์เช่นเดิมนะครับคุณสมบัติการเท่ากันของจำนวนมาใช้นะครับเมื่อกี้ผมพูดสูตรของการบวกเพิ่มเติมคราวนี้ผมจะพูดเรื่องของสูตรของการลบเพิ่มเติมนะครับเช่นลบ4เท่ากับบวก1ลบ5ลบ3เท่ากับบวก2ลบ5ลบ2เท่ากับบวก3ลบ5ลบ1เท่ากับบวก4ลบ5ลบ9เท่ากับบวก10ลบ5ลบ4ลบ8เท่ากับบวก10ลบ5ลบ3ลบ7เท่ากับบวก10ลบ5ลบ2แล้วก็ลบ6เท่ากับบวก10ลบ5ลบ1ผมยกตัวอย่าง1ข้อนะครับการลบด้วย2โดยการแทน2ด้วยบวก3ลบ5นะครับเช่น6ลบ2เราตั้ง6ไว้ที่หลักหน่วยแล้วเราลบ2ครับเราต้องเอา3เพิ่มเข้ามาแล้วก็ลบ5คำตอบของ6ลบ2ก็คือ4นั่นเองครับผมการฝึกบวกลบในลูกคิดเราต้องมีการฝึกฝนบ่อยๆนะครับทั้งการบวกและการลบแล้วสิ่งที่จำเป็นที่ต้องรู้ก็คือสูตรการเท่ากันในทางคณิตศาสตร์นะครับไม่ว่าจะบวกหรือลบเราต้องฝึกตามแบบฝึกครับอย่างสม่ำเสมอนะครับยิ่งทำแบบฝึกหัดเยอะยิ่งทำให้เราคล่องและก็สามารถจินตนาการในการบวกลบได้รวดเร็วยิ่งขึ้นสำหรับเทปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่เทปที่5ครับสวัสดีครับ